안녕하세요 여러분 오늘 제가 한국어를 가르쳐 줄게요 ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการผันคำกริยาเกาหลีเบื้องต้นนะคะ สำหรับคำกริยาเกาหลีของเราก็มีทั้งหมดสามรูป รูปแรกคือจะรูปปัจจุบัน ต่อไปเป็นอดีต แล้วก็เป็นอนาคตนะคะ ก็เริ่มกันที่รูปปัจจุบัน สำหรับรูป ปัจจุบัน ก็จะเป็น R O ย โยนะคะ สำหรับการผันก็คือ ถ้า ถ้าคำ กริยา ลงท้าย ด้วย สระ R และสระ O เมื่อเอาไปผัน เมื่อเอาไปผันก็จะได้เป็น รูป R โยแบบนี้นะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าคาตา แปลว่า ไป เมื่อนำไปผัน เมื่อนำคาตาไปผันก็จะ เวลาเราผันรูปค่ะคำกริยาเกาหลีทุกคำ อันนี้เป็นรากศัพท์ของมันนะคะ คาตา เราต้องตัดตัวนี้ทิ้งนะคะ ตัวดา ก็จะเหลือแต่คำว่าคา คาลงท้ายด้วยสระอา สระอา เมื่อสระอาเป็นสระอา ก็จะบวกกับอาอีกทีนะคะ มันก็จะกลายเป็น คาโยแบบนี้นะคะ โย เป็นรูปลงท้ายประโยคเพื่อบอกถึงความสุภาพ ถ้าไม่ใส่ก็จะกลายเป็นอาพันมันนะคะ ก็จะกลายเป็นคาเฉยๆแต่นี้ตามรูปนี้ก็จะกลายเป็นคาโย อีกตัวหนึ่งคือคำว่าโอตา แปลว่ามา เมื่อเอาไปผัน เราก็ต้องตัดตาออกนะคะ มันก็จะเหลือ โอ สระโอ สระอา ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะคะ อาโย แบบนี้ เมื่อเอามารวมกันก็จะได้แบบนี้ วายโยนะคะ นี่ ค่ะ แล้วก็มาใช้รูปที่เป็น อาโยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปของ อโย อโย ก็คือถ้าคำกริยานะคะตัวคือถ้าคำกริยาตัวใดก็ตาม ไม่ลงท้ายด้วย มาต่อกันที่ปลสองนะคะ คือถ้าคำกริยาไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาหรือสระโอ จะอยู่ในรูปของอโยนะคะ คำแรกเลยมาชีตาตัดตาออกนะคะ เหลือเป็นมาชี มาชี สระอี ไม่ใช่สระอาสระโอ คือรูปอโย สระอีบวกสระอ ได้เป็น มา ชอโย ตัวนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะดูแล้วเหมือนกับว่าไม่น่าบวกกันได้เป็นแบบนี้ คำนี้ก็เลยให้พิเศษว่าจำไว้ว่าคำว่ามาชีตาที่แปลว่าดื่ม เมื่อผ่านรูปปัจจุบันก็จะออกมาเป็นมาชอโยแบบนี้นะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งอย่างคำว่ามอกตา มอกตาที่แปลว่า กิน คำว่ากินตัดตาออก ม็อก นะคะสระอ นะคะ ก็ต้องอยู่ในรูปของอโยสระอแล้วดันมีตัวสะกดเป็นอ่าตัวกอไก่นี้นะคะ ก็จะกลายเป็นม็อก นะคะม็อก บวกอ นะคะ ก็กลายเป็น ม็อก อโย อ่านเนื่องเสียงก็คือ มกโยนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายนะคะคือตัวยอโย ยอโยก็คืออ่าสระเกาหลีนะคะ ทุกตัวที่ลงท้ายด้วยรูปฮาตา ฮาตานะคะ เมื่อเอาไปผันให้เป็นปัจจุบันก็จะบวกกับตัว ยอ ก็จะกลายเป็นตัดตาออก นะคะ บวกยอ กลายเป็น เฮโย ตัวอย่างเช่น อุนดงฮาตา อุนดงฮาตานะคะ ออกกำลังกาย เมื่อเอาไปผันนะคะ ตัดตาออก อุน ดง อ่า บวกสระยอ กลายเป็นอุนดงเฮโย สำหรับรูปฮาตานะคะ ที่เป็นลงท้ายด้วยตัวด้วยฮาตา เวลาผันก็ข้างหลังเป็นเฮโยหมดนะคะ ถือว่าง่าย เราลองมาทำเป็นมุนจังหนึ่งอันนะคะ อย่างเช่น อ่า ฉันไปโรงเรียนก็จะเป็น 저는 학교에 가요 นะคะ ฉันไปโรงเรียนตามนี้เลย ฉันนะคะ ฉัน นะคะ โรงเรียน อันนี้จะเป็นว่าไปนะคะ ต่อไปถ้าสมมติว่าไปแบบนี้ เราก็น่าจะคลิปหน้าน่าจะ ค่ะ เราก็ มาต่อกันด้วยการผันรูปอดีตนะคะ รูปอดีตก็คืออัดออดยอดนะคะ อัดออดยอดซอย รูปอดีตคืออัดออดยอดซอยโยนะคะ ตามนี้ อัดออดยอดซอยโย ก็คือหมวดอัดนะคะ ก็คือ สระอาสระโอ คานะคะ ก็เป็นคาอัด คาอัด คาอัด ก็เป็นคัดซอยโย นะคะ นี่ก็โออัด โออัด โออัด วอซอยโย แล้วก็ต่อเป็นรูปยอดนะคะ มาชิตานะคะ ก็คือถ้าเป็นมาชิตาเป็นรูปปัจจุบันก็เป็นมาชอยโอ อันนี้ก็เป็น มาชียอดก็เป็นมาชอซอยโอ จำไว้ว่า e บวก อ จะเป็นสระยอเสมอนะคะ ต่อไปที่มันมีตัวสะกดบ้าง ม็อกตานะคะ ตัดตาออก ก็เป็น อ่า เป็นคิดอือเป็นตัวสะกดนะคะ ก็ ม็อก นะคะ ม็อกออต ม็อกออต ม็อกออตซอยโอ อ่านเนื่องเสียงก็คือ ม็อกกอตซอยโอนะคะ เรามาต่อด้วยรูปอดีตตัวหนึ่งนะคะ ก็คือรูปยอตนะคะ นี่ออกเสียงว่ายอตนะคะ ก็คือเป็นหมวดฮาตา ฮาตาบวกยอตก็เป็นฮายอตฮายอตนะคะ ก็เลยกลายเป็น 했어요 นะคะ ตามนี้เลย 했어요 ตัวอย่างคือ 운동하다 ออกกำลังกายนะคะ เมื่อไปผันก็เป็น 운동 운동 하 นะคะ 운동하 บวกยอตซอยโยก็กลายเป็น 운동했어요 นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบต่อกันด้วยเรื่องรูปอนาคตแบบอือริอึลกอยโยนะคะ หลักการก็คือรากศัพท์ลงท้ายด้วยตัวสะกดใส่ อึลกอยโย ตามตัวอย่างนี้ 먹다 ตัดตาออก 먹 มีกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ ที่อึกก็เป็น 먹 을 거예요 อ่านเรื่องเสียงก็คือ 먹을 거예요 อ่าสำหรับแบบที่สองก็คือรากศัพท์ที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัวสะกด เช่นคำว่า 가다 คาตาตัดตาออก คาตาตัดตาออก เป็น 갈 거예요 เติมอีอื่นไว้ข้างล่าง 갈 거예요 นะคะ กับ 오다 อันนี้แปลว่าไป อันนี้แปลว่ามา โอตามา ก็เป็น 올 거예요 ดูเป็นอ่าตัวอย่างสำหรับรูปอนาคตนะคะ ก็คืออะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือจะทำในอนาคต อย่างตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ข้างนอกฝนกำลังตก ก็ พีกา พีนะคะคำนี้ พีอึบ อี อ่านว่า พี แปลว่าฝนนะคะ ใส่กาเพื่อบอกว่าเป็นประธาน อีกา บอกบ่งบอกความเป็นประธาน เดี๋ยวเพิ่งเรียนนะคะ เอาไปแค่นี้ก็คือ 비가 올 거예요 ฝนจะตก คืออันนี้หมายความว่า อันนี้คือ 비가 올 거예요 คือฝนกับฝนจะตกก็คือว่ามันคงตั้งเขามาแหละเราเลยพูดว่าฝนกำลังจะตก แต่ถ้าตอนนี้มันตกอยู่ ก็เพิ่มเหมือนคำว่า now อย่างนี้ก็คือคำว่า 지금 ก็เป็น 지금 비가 와요 ถ้าสมมติว่าตอนนี้ฝนตก นี่ขอเพิ่มแล้วกัน ถ้าตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ ก็เป็น 지금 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 비가 와요 ถ้าฝนกำลังตกอยู่ 지금 เพื่อบ่งบอกอ่าว่ามันเป็น now ก็คือคำว่า now 지금 비가 와요 แต่ถ้าฝนจะตกจะตกหมายความว่าคงตั้งเขามาทำให้เรารู้ว่ามันกำลังจะตก ก็จะเป็น 비가 올 거예요 แต่ถ้าฝนมันได้ตกไปแล้วนะคะ ก็กลับไปที่เรื่องที่เราเรียนเป็นอดีต ตกไปแล้วก็คือ 비가 왔어요 왔어요 คือถ้าแปลตามคำก็อย่างเช่น ตรงนี้คือตอนนี้ฝนกำลังมา อ่า ฝนได้ตก อ่า ฝนได้มาไปแล้วกับฝนกำลังจะมา แต่คือให้มัน make sense ในภาษาไทยก็จะเป็นฝนโอน 비가 올 거예요 ฝนจะตกกับ 지금 비가 와요 คือฝนฝนตกอยู่ กับอันนี้ 비가 왔어요 ก็คือ อ่า ฝนได้ตกไปแล้วนะคะ ก็ทั้งหมดของวันนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องการผันคำกริยาเกาหลีเบื้องต้นนะคะ ก็ง่ายๆเหมือนภาษาไทยเราคือมีอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ ก็ตามรูปแบบนี้ที่ได้สอนไว้นะคะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ